บทที่สิบ แสงเชิงคลื่น เราจะเห็นปรากฏการณ์บางอย่างของแสง เช่นแสงมีหลากสีสวยงามบนฟองสบู่บนแผ่นซีดีและจากโอปอ ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมของแสง พฤติกรรมใดบ้างของแสงทำให้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าว จะได้ศึกษาในบทต่อไปนี้ ในบทเรียนที่ผ่านมาเราได้ทราบพฤติกรรมของคลื่นที่แตกต่างจากพฤติกรรมของอนุภาค คือคลื่นเกิดการแทรกสอดและการเลี้ยวเบนได้ ในบทนี้จะได้ศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์แทรกสอดและการเลี้ยวเบนของแสง ซึ่งแสดงให้เห็นชัดว่าแสงประพฤติตัวเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับแสงเชิงคลื่น คลื่นแสงหรือเรียกสั้นๆว่าแสง เป็นคลื่นชนิดที่แตกต่างจากคลื่นเสียง หรือคลื่นที่ผิวน้ำ ซึ่งเป็นคลื่นกลที่ต้องอาศัยตัวกลางในการส่งผ่านพลังงาน ตามที่ได้ศึกษามาแล้ว ส่วนแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการส่งผ่านพลังงาน เมื่อกล่าวถึงแสงเราจะหมายถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่านตาที่มนุษย์สามารถตอบสนองได้ หรือในช่วงที่มีความยาวคลื่น สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตร แสงทุกย่านความถี่หรือกล่าวโดยทั่วไปคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกย่านความถี่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่ากันในสุญญากาศ เราจึงอาจใช้แสงเป็นตัวแทนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อกล่าวถึงอัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยอัตราเร็วในสุญญากาศมีค่าประมาณ สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาที ซึ่งตราบจนถึงปัจจุบันพบว่าเป็นอัตราเร็วสูงสุด ไม่มีคลื่นหรืออนุภาคใดๆ เคลื่อนที่ในสุญญากาศด้วยอัตราเร็วเท่ากันหรือมากกว่าแสง เพราะนั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะประกอบด้วยหลายๆตัว อันที่หนึ่งก็คือ เอ็กซเรย์ รังสี X อันที่สอง ยู วี อัลตราไวโอเลต อันที่สาม ไมโครเวฟ อันที่สี่คลื่นวิทยุ อันที่ห้าคลื่นวิทยุแบบยาว และแสงที่ตามองเห็นก็อยู่ในช่วงระหว่าง ยู วี กับไมโครเวฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นความยาวคลื่นแสงอยู่ในช่วง สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย นาโนเมตร โดยประมาณ อย่างไรก็ตาม กว่าแนวคิดเรื่องแสงจะเป็นคลื่นเป็นที่ยอมรับก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญในยุคได้เสนอแนวคิดว่าแสงเป็นอนุภาค และสามารถใช้แนวคิดนี้ในการอธิบายการสะท้อนและการหักเหของแสงได้ในระดับหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นก็คือนิวตัน ถึงแม้เขาจะเสนอแนวคิดเรื่องแสงเป็นคลื่นจากนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นเช่นฮอยเกน ก็สามารถใช้แนวคิดของเขาอธิบายการสะท้อนและการหักเหของแสงได้เช่นกัน แต่ความมีชื่อเสียงของนิวตันก็เป็นอุปสรรคต่อการยอมรับแนวคิดเรื่องแสงเป็นคลื่น จนกระทั่งทอมัสยังได้ทำการทดลองโดยแสดงให้เห็นว่าแสงเกิดจากการแทรกสอดได้เช่นเดียวกับคลื่นน้ำ และคำนวณหาค่าความยาวคลื่นของแสงได้ แนวคิดเรื่องแสงเป็นคลื่นจึงได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวาง นี่คือตัวอย่างหนึ่งของการศึกษาวิทยาศาสตร์ เมื่อแนวคิดเป็นที่ยอมรับในขณะนั้น ไม่สอดคล้องกับหลักฐานหรือผลการทดลองใหม่ที่ปรากฏ หรือไม่สามารถใช้อธิบายปรากฏการณ์นั้นๆได้ แนวคิดอื่นที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นั้นได้ดีกว่า ก็จะเป็นที่ยอมรับในที่สุด ความมีชื่อเสียงของนักวิทยาศาสตร์คนใดคนหนึ่ง ไม่อาจอยู่เหนือความเป็นจริงของธรรมชาติได้ ทอมัส ยัง เกิดที่เมืองวิลเลตัน ประเทศอังกฤษ เขาพิสูจน์โดยการทดลองว่าแสงเป็นคลื่น เพราะแสงมีสมบัติการแทรกสอด เช่นเดียวกับคลื่นน้ำ คลื่นเสียง และคลื่นชนิดอื่น เพราะฉะนั้นพฤติกรรมใดที่แสดงว่าแสงเป็นคลื่น ก็คือการแทรกสอดเลี้ยวเบนของแสง มนุษย์เรารับรู้คลื่นแสงได้อย่างไรก็ได้จากการมองเห็น เมื่อได้ศึกษาต่อไปจะพบว่าแนวคิดเรื่องแสงเป็นอนุภาคไม่ใช่เรื่องผิด ในการศึกษาฟิสิกส์ระดับอะตอมแสงประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ ในทำนองกลับกันอิเล็กตรอนซึ่งถือว่าเป็นอนุภาคชนิดหนึ่งก็สามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้เช่นกัน ในหัวข้อต่อไปนี้จะได้ทำการศึกษาเรื่องการแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ว่ามีลักษณะและเงื่อนไขอย่างไร การแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ เราได้สังเกตและทดลองปรากฏการณ์การแทรกสอดของแหล่งกำเนิดอาพันธ์ของคลื่นผิวน้ำมาแล้ว ต่อไปจะทำการทดลองและศึกษาการแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ว่ามีลักษณะและเงื่อนไขเช่นเดียวกับคลื่นน้ำหรือไม่ สลิตเป็นอุปกรณ์ทางแสงที่มีลักษณะเป็นช่องเปิดขนาดเล็กที่มีความกว้างน้อยๆค่าหนึ่ง หากมีช่องเดียวเรียกว่าสลิตเดี่ยว หากมีสองช่องให้เรียกว่าสลิตคู่ จากภาพ สิบจุดสอง สลิตเดี่ยว จากภาพ สิบจุดสอง ขอไข่ สลิตคู่ เมื่อแสงเดินทางผ่านสลิตคู่ไปตกกระทบบนฉากที่อยู่ห่างออกไป ภาพที่ปรากฏภาพที่ปรากฏบนฉากจะมีลักษณะเช่นใด จะมองเห็นเป็นจุดสองจุดหรือมีลักษณะอย่างอื่น ได้ศึกษาในการทดลองต่อไปนี้